바르고 덧칠되어.
อ่า <coughs> มาสวัสดีครับ มาแล้วว่ะเอ้ย สวัสดีครับเฮียป่ะ สวัสดีนะครับแป๊บนึงทำอะไรวะ มาใช่ใช่มา เอาเว้ยล่า 10M ให้เฮียว่ะ ล่า 10M ให้เฮียว่ะ เอาไปก่อน10แล้วกันเอาไปก่อน10เอาไปก่อน 10M พอแป๊บนึงนะขอทำนู่นทำนี่ก่อนนะเฮียแชร์ stream ก่อน เทเทเท สวัสดีครับจะมา <laughs> ผมยังไม่ได้อ่านเมนเลยเฮียนึงนะ โพสต์ก่อนช่วยโพสต์ลงกลุ่มก่อนไปกด repost ผมดี เว้ย มีคนออกกลุ่ม ขอแล้วนั่นครับได้ครับต้นได้ครับ เอาไป 20K เลยวันเนี้ย800 ล้านล้านออก เฮ้ย อันนี้ต้องลำไหมหรือว่าเปิดเลยวะเฮียต้องลำปะหรือเปิดเลยวะ ลำไหมลำไหม หรือเปิดเลยรีบเปิดรีบลงดีกว่ามั้ง เออ สวัสดีคนดู5คนครับเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับ ต้องรีบลำปะต้องลำก่อนไหมหรือว่าแบบ เอายังไงดีลำไหมลำไหมอ่ะ สวัสดีครับ ลำนะอุ้ยลำทำไมได้เอาดิ อันนี้ผมไอ้นั่นหรือยังวะผม ครบแล้วมั้ง แป๊บนึงเฮียแป๊บนึงแป๊บนึงอย่ารีบนะอย่ารีบนะ กูลำเองละเออแล้วหน้าขึ้นละมั้งอุ้ย รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ได้ข่าวว่าเฮียจัดไปแล้วนี่2,000นี่เหลืออีก8 พอ มา เฮียกิจนี้ใช่ไหมเนี่ยกิจอะไรไดมอนอะไรนี่ใช่ไหมนี่2แพ็คใช่ไหม เราดีลกันไว้กิจนี้2แพ็คใช่ไหมเฮีย กูว่าไม่น่าใช่ โดนตบจนได้กูว่านะ มา อาวิชู อยู่ไหนวะอันนี้ปะ อันนี้ปะ กี่กุญแจคืออันนี้ปะ ไปเรื่อยนะอันนี้ไหมกี่กุญแจคืออันนี้ไหม นี่เลยเหมาเลย99อัน ใช่แล้วโอเคโอเคโอเคอันนี้ใช่ไหมเฮียมีกี่แคสวะ โอเค800,000ผมเอาหมดเลยนะเฮียบอกเอาหมดเลยเลย มาคนดูเปิดเลยเปิดเลยไม่ล้ำไม่รีไม่ไรอะไรอะมา ปะ อยู่ไหนอีกอะ เหลืออีก390,000นะคนดู อึบอึบอึบ อันนี้พอปะ โอเคขาด5 เผา5 เผา มาเอาก่อน เอ้า แม่ง โอ้ เดี๋ยวเขาหากูล้ำอีก อันนี้โอเคปะ มา Full TOTS เทียว่ะวันนี้เอาอะไรดีเนี่ย880อันนะ ทำดีๆครับอุ้ย เปิดทีเดียวเลย ทีละ10แล้วกันลุ้นๆหน่อยลุ้นหน่อย อุ้ยได้อยู่ โอ้โหโง่เลย โอ้โหโง่เลยอ่ะ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วแล้วเธอละมา ปะ อันนี้คือ180อันเลยปะ ไอ้ว่าตลกอ่ะ ครับอันนี้คือมัน840อันเลยปะ เอ๊บ โอ้โห เฮ้ย200นะ อ๋อนี่150ชิ้นเอง เฮ้ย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 200นะออก200นะออก200อยู่นะ เฮ้ยอย่างนี้คุ้มไหมอย่างนี้คุ้มไหมอ่ะคุยแค่นั้นเลย พอคุยได้ไหมเมื่อกี้อ่ะ ปับ โอ้โห โง่นะฮะ อันนี้คือออกแนวโง่เลยนะ สวัสดีครับสวัสดีคนดูนะครับสวัสดีคนดู7คนนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เสียงไมค์เบาดังไปหรือยังไงแบบ บูทไปอะไรยังไงบอกได้นะเว้ย อึ๊บ โอ้ย200นะอันนี้คือ200นะ200นะ ออก200นะอันนี้คือแจ่มไหม อันนี้คือ มีดวง <laughs> ดวงดีอยู่ครับคนดู ทำเป็นเล่นนะคือรวยเลยอ่ะวันนี้ผมต้องได้โดเนทจากเฮียผมว่าแบบพันล้านมาคุยกันตรงๆอ่ะ นี่ไงเอาไปอีกเหรอโอ้โห กูว่าไม่ใช่แล้ว เปิดเลยรีบเปิดดีกว่า ปิดเพลงแล้วเข้าจังหวัดจริงจังแล้วคนดูมา สวัสดีครับคนดู6คน ปับหุย300นะอันนี้ออก300นะคืออะไรอันนี้คือดีไหม ไอ้เหี้ย300นี่คืออะไรวะ ไม่รู้อ่ะ300นะออก300นะนี่ถือว่าทดไว้ละกัน ทดนะทดนะ อุ้ย มันก็แน่นอนอยู่แล้วโอ้โห อย่างขี้อ่ะนี่มันได้กี่อันวะเนี่ยโหเฮียเปิดได้กี่อันวะเนี่ย มันใช้ที่ละ โอ้โหไปสี่โอ้โหเปิดได้3เฮียอีกหน่อยได้4เลยนะ ตามมาจากขับครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์ด้วยนะจุบๆนะไอจุบตูดทีนึงนะคนดูอ่ะ เปิดได้3อันวะ เฮียอีกหน่อยเปิดได้4เลยนะเดี๋ยวเฮียไปจัดการเองแล้วกัน ใหญ่ใหญ่ขาดเยอะป้าเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ใช่ไหมล่ะไอ้800ดอกใช่ไหมเฮีย เอาคุยกัน800ดอกใช่ไหม เนี่ยมัน834เนี่ย8 1 8 8 2 3 4 8 4 32เนี่ย8 4 32 32 32 3 3 6 9ประมาณ200ดอกได้มั้งเกือบ200ดอกอ่ะ ใช่แล้วโอเคมาลุ้นเลยลุ้นเลย ไม่ล้ำด้วยไม่มีพิธีรีตองเลยอ่ะใบแรกไปก่อนเลย ให้รอแป๊บนะไอเฮียบอกรอแป๊บผมรอนะผมไม่ได้ลำนะอ่ะ เดี๋ยวผมคุยให้อ่ะ คูณไอ้สัตว์คูณ มันใช้837ใช่ไหม837คูณ4มัน3,300 3,348กุญแจเฮียแล้วก็ตอนนี้มี3144 3144ขาด204ดอกเฮีย204ดอก204ดอกมันน่าจะ204ดอกไอเฮียมัน กี่บาทอ่ะ204ดอกอ่ะเฮียอัดมาสักหน่อยแล้วกัน204ดอกเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ เอาเงี้ยต้นอย่าลืมแชร์ stream นี้ให้แฟนเฮียเด้อ ลั่นๆครับโอเคครับเติมไปแล้วได้เฮีย เติมมาอีกพันอุ้ยหนึ่งพอว่ะ1,000นะ อันนี้คือแบบมานะอันนี้คือเอาชัวร์ ผมว่าแค่นี้ก็ได้แล้วเฮีย200ดอกอ่ะ เอาอะไรเยอะแยะ มาแล้ว เก็บเนี่ยเก็บไปเติมพาร์ทได้เลอะเทอะเนี่ย โอ้โห ว่าไม่ใช่แล้วล่ะ ไม่แคปได้ส่งลิงก์เลยอุ้ยจัดไปครับต้นเนี่ย200ดอกก็มาเนี่ย ฮะ3ไม่พอหรอกไอ้เหี้ย เฮ้ย32 3225โอ้โหขาดอีก เท่าไหร่วะแป๊บนึงนะ เฮ้ยช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ยเอาให้หมดเนี่ยแหละเหี้ยแม่ง กูว่าหมดเนี่ยแหละช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ย เลอะเทอะเนี่ยไม่เติมหมดเนี่ย มา อีกพอผมมาพอนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้โหทีนี้ออก200เฮียแม่งรอซื้อเกินโอ้โหเฮีย แม่งรอซื้อจัดอะ ไอ้สัส อ่ะบอก อีกบอกอีกบอก เฮียรอซื้อจัดอะ อันนี้มี3,500 540เอ้ยอีกเยอะอีกเยอะมาลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลย ลุ้นเลยมา อันแรกก่อนเลย เฮ้ยอันนี้เฮียบอกว่าดีนะ ดีหรือเปล่าแป๊บนึงนะขออันนี้ได้ไหมอ่ะท็อป50พายเนี่ย ปะ โอ้โหเงินเฮียเอ้ยรีเลยโอ้โหเงินน่าเกลียดเกิน โอ้โหเงิน โอ้ย โอ้โหออกอย่างละสองไอ้เหี้ย กูจะร้องไห้ <laughs> กูจะร้องไห้ <laughs> เหี้ยเอาเปิดดีก่อนเลยเปิดดีก่อน เดี๋ยวกูรอดูคอมเมนต์ลั่นเลยสัตว์เรื่องนี้ มา ผมคงไม่ออก 10M แล้วมันก็เกินไปไอ้เหี้ย หุย70นะ ไม่ทันแล้ว เฮ้ย เฮ้ย98ไอ้เหี้ย ไอ้ดวงดีเด้อไอ้ดวงดีอยู่เด้อ มา สองใบใครมีทรงมีสูตรไหมกูเปิดด้วยกูไม่สนอะไรด้วยเอาจริง ลั่นนะลั่นเลยเฮีย มา โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮียทำเฮียกับทีมเนี่ย มา เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย ใครมีสูตรไหมตรงไหนไหมกดตรงไหนไหม โอ้โหเรียบร้อยการขาหูต้นผู้เฮียนะ กดค้างเมาส์หายครับอุ๊ยได้กดค้างเมาส์หายนะเดี๋ยวเมาส์หายกดเลยกดดอเด็กอ่ะกูเอาสองสูตรรวมกันเลยดอเด็กรอเมาส์หายด้วยอ่ะ มันจะหายไหมล่ะคนดูเฮียกูกดค้างไปแล้วอ่ะคุยกันตรงๆนะ เฮ้ยเมาส์อ่ะ เฮ้ยหายแล้วปะ TS ลั่นๆหน่อยเว้ยโอ้โหบอลลงดอยเฮียโอ้โห หุยซีดานไอ้เฮียซีดานซีดาน ซีดานไอ้ซีดานซีดาน ไอ้เฮียซีดาน เฮ้ยซีดานนะ เฮ้ยกูแคปเลยแคปเลยซีดานนะซีดานนะอันนี้ทดนะอันนี้ทดถือว่าทดไว้ละกันอันนี้ถือว่าทดไว้นะ เฮ้ยเฮ้ย ลั่นจะ ลั่นห้องไงเหี้ย ลั่นห้องอะ ซีดานนะที่ถือว่าไอ้เมาค้างอะไรอะเมาค้างอะไรดูดีนะดูดีนะนี่ดูดีนะ โอ้ยหลังไว้ด้วยไอ้เหี้ยโหว่าอีกใบอีกใบใครมีสูตรอะไรไหมอะ ใครมีสูตรอะไรไหม คุยกันตรงๆเลยใบนี้ทีเอสต้องออกอะโหแล้วออกซีดานด้วยไอ้เหี้ยท็อปสุดเลยมั้งเมื่อกี้ มามีอีกสูตรไหมอะไรมีสูตรกันบ้างไหมคนดูอะ ลั่นจัดลั่นจริงไอ้เหี้ยลั่นห้องอะคนดู ว่าต้องมีนิติเข้ามาคมมาคุยแล้วอะ มีสูตรไหมคนดูอะไม่มีกูกดแล้วนะ ขอล้ำเลยขอดูซีดานก่อนแล้วกัน โหเหี้ยใครเขาขายรีบขายทำไมอะ สายบนนะ โหกูไม่น่ามาดูเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่เฮียทำมัดริดนี่ว่าไอ้เฮียตัวใช้งานมัดริด กดเลขหนึ่งกดซ้ายบนนี่เฮียเอาไงดีอะเอาไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอะกดเลขหนึ่งแล้วกันอะเขาว่าเลขหนึ่งก็เลขหนึ่งไว้เฮียแม่งออกเลขหนึ่งวะ รอเมาส์หายสูตรนี้มันของดี เฮ้ยมันลิดนะเฮีย เทียสหน่อย เฮ้ยเทียสไอ้เฮียเฮ้ยโดโอ้โห โอ้โหอุ้ยเจ้าเนวิสไอ้เฮียเจ้าเนวิสไอ้เฮียลันเกิน เฮียเจ้าเนวิสไอ้สัตว์ เฮียมียังวะเฮียมีปาโชไอ้เฮียกับเจ้าเนวิส ไอ้สัตว์ ไอ้เฮียลั่นเกิน ไอ้เฮีย เฮีย ลั่นจัด โอ้โห ไอ้เฮีย M 160ไอ้เฮีย M 160 ล้าน เท่าไหร่อ่ะ300เอาตีสูงเลยนะไม่มีขายด้วยนอกสบายตัวเนี้ย อ่ะ300 ล้าน500 ล้าน600 ล้านเฮียเกือบ700 ล้านน่ะเนี่ยตีไป650 ล้านนะวันเนี้ย ไอ้เฮียเจ้าเนวีปีนี้อะไรไอ้เฮีย โละเลยโละออกเลยเอาออกเลยเอาออกเลยปีเนี้ยมันจะสู้อะไรปีนี้วะกูถามจริงแค่นั้นเอง สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม อุ้ยมีคน donate ไอ้เฮียใคร donate หูเฮียอะไรอ่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เฮีย ติด bug ไอ้สัตว์
T2S Donate 200 บาท
ขอบคุณครับ
ครับจุ๊บจุ๊บ
อุ้ยขอบคุณครับเฮียไอ้เฮียแล้ว donate ทำไมมันขึ้นหลายอันขนาดนั้นน่ะ นั่นนะครับขอบคุณ donate 200 บาทครับขอบคุณครับ โอ้โห ปารีต้องมากูว่าปารีต้องมา เฮียผมอยาก เล่นเนเวสกับซีดานผมเอาตัวไหนออกได้บ้างวะเนี่ยไอ้เฮีย กูงงหมดแล้วเนี่ย ไอ้เฮียลั่นจัดอะ ทีมเฮียเขาก็แบบ ครบไปไอ้สัตว์ บาฮิมเนี่ยเอาออกไปก่อนแล้วกันยืมหน่อยแล้วกันนะ เฮียไปจัดการเอาเองเด้อ น่าจะยิ้มแล้วตอนนี้น่าจะกุ้มกิ่มแล้วกุ้มกิ่มแล้วกูว่าเฮ้ย มาจากไหนนี่ตัวนี้ มาเดี๋ยวผมเล่นให้ลองเขาตาเดี๋ยวผมน่าจะไปแล้ว มาเซิร์ฟ โอ้ยเจ้านีวิท โหเฮียลำบากเลยว่ะอย่างนี้หา FP ลงยากเลยเฮียเอ้ย สงสารว่ะ โอ้ย แม่งเอ้ยดวงดีแม่งลำบากอีกกูว่า สุดนะครับอุ้ย ครับ โอ้ยที่เจ้าเนเวสอ่ะกูว่าปารีสมาต้นมึงว่าปารีสมาไหมอ่ะแค่นั้นเอง อ๋อใครเล่นอะไรเจ้าเนเวสไม่เอาแล้วเอา ไปซีดานดีกว่า กูเล่นไงเนี่ย ตีบวกเอ้ยตีบวกอะไรอีกไอ้เฮีย ขาขึ้นห้าโอ้ย โอ้โห เลยเธออีกแล้วไอ้เฮีย ดีๆไม่ชอบ โห128เอ้ย เออว่ะถูกจังวะ เฮียให้ซื้อโกหน่อยเออ ไอ้เฮียเฮียแล้วเฮีย donate ไอ้นั่นมาแล้ววันไหนเข้าเนี่ยโกกูจะได้ไหมเนี่ย <laughs> ซื้อเลยโอเคโอเคเฮียได้ AP แม่งล้นจัดอะ เดี๋ยวค่อยไปจัดแล้วกันคนดูไม่น่าได้เล่นหรอกวันนี้เดี๋ยวตีครับเสร็จแล้วก็ลงเลยก็ได้มั้ง สวัสดีนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับเฮ้ยเฮียมีไอ้นี่เหรออ๋อไม่ใช่ ซื้อเลยอะไรไอ้วาหาโก AP 9บวก AP 5บวก9ดีโหหาตังค์ที่ไหนล่ะเพื่อนเฮ้ยอันนี้เอามาก่อนเลย ราคาดีด้วย เฮียนี้คือซื้อเลยไหมหรือว่า รอราคาอะไรยังไงไหมเฮีย เอาเลยไหมเนี่ยไอ้8 ล้านเนี่ยเอาเลยไหม8-9 ล้านด้วยดิมันแพงอยู่นะเฮีย ไปซื้อเลยก็จบแล้วมั้งเนี่ยกูว่า ซื้อเลยนะเอา เดี๋ยวนี้เขาเป็นเศษตังค์แล้วดิ ไอ้วาเปิดให้ได้เยอะเกินเป็นเศษตังค์มาเลยดิเงินเดี๋ยวนี้ เอามาเปิดครับท้ายคลิปแล้วกัน ลั่นจัดไอ้เหี้ยออก TS ออกโหตอนแรกผมนึกว่าออกโด ออกบูโน่อย่างเงี้ยโหออกเจ้าแม่ง สุดกว่าเยอะเลย ชาวเนเวช ซื้อเลยนะเฮีย มีสูตรไหมเอ้า กูเชื่อคุณรู้หมดแล้วตอนเนี้ยมีสูตรอะไรอีกไหมคุยกันตรงๆนะฮะ ถ้าติดอีกนี่คือ คอมพลีทเลยนะวันเนี้ยคือมันจะแบบ คือ พูดไปก็หาว่าคุยเฮียเอาตรงเลยพูดไปแม่งก็หาว่าคุย ดูไปก็รู้ว่าติดไอ้เฮียเอ้ย <laughs> สูตรซีดานผมเฮียพี่โยแม่งแจ่มว่ะไอ้เฮีย อ่ะตีเลยแล้วกันมันช่างแม่งเฮ้ยเอา แค่นั้นเอง โยนครับติดหน่อย โอ้โหแต่ไอ้เฮียโทษว่ะเฮีย สัตว์เอ้ยจะคอมพิวอยู่แล้วไอ้สัตว์ โอ้ยเสียดายไปเฮียดวงเฮียเกินไม่เป็นไรเฮียอันนี้น่าจะพอคุยกันได้นั่นคือน่าจะเป็นน้องรักได้อยู่เฮียก็เอาเงินเนี่ย100 ล้านเนี่ยไปซื้อเอาเองแล้วกัน โอเคครับเฮียสวัสดีครับทุกคนผมลงละวันนี้แค่นี้แหละจริงๆนะ เดี๋ยวค่อยไปตัดเป็นคลิปลงลั่นจัดอ่ะ เฮียกูแค้นว่ะ เฮียมีอะไรให้ตีป่าวะ กูแค้นว่ะไอ้เฮีย <laughs> โอเคคนดูไปแล้วเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ